ถ้าใครติดขัดอะไรแบบว่าไม่มีความสุขก็เข้ามานี่ได้
ก็มานี่ได้เลยนะครับ
ย่าแม่ต้อยจะต้อนรับทุกคน
ครับ
ให้กินอิ่มมีอะไรก็กินด้วยกัน
กินอิ่ม กินด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีโควิดเนี่ยเขาก็บอกเราบางเรื่องเหมือนกันนะ
จ้ะ
ว่า มุ่งแต่เศรษฐกิจมุ่งแต่เงินเนี่ยสุดท้ายมันจะไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ต้องดูแลซึ่งกันและกัน
ใช่ต้องแบ่งปันเอื้อเลยซึ่งกันและกัน
ต้องดูแลซึ่งกันและกัน
และ
พี่น้องเราต้องดูกันรักกัน
ครับ ครับ
แล้ว เราจะไปด้วยกันได้
อืม
ถ้าไปคนเดียวเราก็ไปไม่ได้
ใช่
เราต้องพึ่งพาอาศัยกันทุกคน
ถึงจะไปด้วยกันได้นะครับ
ถึงจะไปด้วยกันได้
เพราะฉะนั้นคือผมก็มองเลยว่าแม่ต้อยเป็นต้นแบบที่ดีมากๆเลยในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเรามีสวนมีไร่แล้วก็มีการดูแลจัดการที่ดีมีการแบ่งปัน
จ้ะ จ้า
และนี่ก็เป็นครั้งที่2แล้วนะครับที่ผมมาสวนแห่งนี้ก็คือสวนมะไฟ แม่ต้อยบุรีรัมย์นะครับจะอยู่ที่ตำบลยาแย้มอำเภอเฉลิมพระเกียรตินะครับผมมาครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2562 นะครับ ซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่ผมมาในวันนี้คือวันที่1พฤษภาคมนะครับห่างกันมาแค่ปีกว่าๆเนี่ย โอ้โห บอกตามว่าตื่นตาตื่นใจครับเพราะว่าตอนนี้เราเห็นผลไม้เกิดขึ้นเยอะนอกจากมะไฟที่อยู่ดูแล้วปุ๊บเนี่ยมาคราวนั้นตรงนั้นยังโล่งๆอยู่แต่คราวนี้ผมเห็นมีสวนส้มโอด้วยแล้วก็มีการจัดระเบียบสวนค่อนข้างเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยกับแม่ต้อยของเราแล้ววันนี้เนี่ยก็อยากจะบอกว่าเป็นวันที่ผมค่อนข้างที่โชคดีเหมือนกันเพราะว่ามาคราวนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่วายแล้วนะครับแต่ผมมาคราวนี้ยังอยู่เต็มต้นอยู่เลยครับโอ้โหอาละอาลามนะครับ พวงเบลอเบล่ากันเลยนะครับซึ่งเรียกได้ว่าต้องสุดยอดจริงๆครับเพราะว่านี่ผมสูงประมาณนี้แล้ว มันจะลากดินเลยนะครับแบบดกมากๆเลยแล้วก็สามารถที่จะกินได้แล้วด้วยนะครับ นี่ฮะหน้าตามันเป็นอย่างนี้โอ้โห เป็นไปได้เนี่ยน่าจะกินได้ทั้งเปียกเลยนะฮะ รสชาติสุดยอดเลย รสชาติสุดยอดและนี่ก็ เราเห็นต้นต่างๆนี่เยอะแยะมากมากมากมายเลยนะครับโอ้โห สุดบอกตามตรงว่า อลังการมากๆเลยนะครับอลังการมากๆนะฮะ เอาละนู่นนะครับแม่ต้อยกำลังมาต้อยจะพาเราเก็บนะครับเดี๋ยวนะปรากฏว่ามีคนอื่นมาด้วยผมขออนุญาตใส่แมสก่อนนะฮะขออนุญาตใส่แมสก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเราอยู่คนเดียวอย่างเราสามารถถอดแมสได้แต่ถ้ามีคนมาต้องใส่แมสนะครับก็เนื่องจากว่าในช่วงนี้เขาเคร่งครัดเหลือเกินนะครับบุรีรัมย์ของเราเองก็โอ้โหต้องระมัดระวังนะครับนี่คือ
เออ เอออาใส่ จ้าจ้าใส่แม่ก่อน จ้าจ้าจ้า จ้า จ้า เคร่งครัดจ้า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  จ้า อืม
แม่ต้อยนะครับแต่จำได้ว่าแม่ต้อยราศีดีขึ้นนะเมื่อปี62เนี่ย
<laughs>
แม่ต้อยตัวดำนะครับ แต่ตัวนี้ขาว
อ่า
ตาตีตี
ตาตีตี
เหมือนเจ๊กเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาผมก็ดูคลิปก่อนที่เราถ่ายทำกันไว้นะว่าป้าอัธยาศัยดีมากนะฮะ
โอ้โอ้ จ้าจ้าจ้า
แต่ตอนนั้นป้าจะไม่อ้วนเท่านี้นะ
บอกค่ะเออ
เหมือนป้าทักผมเลยเอ๊ะทำไมดูอ้วนขึ้นเนี่ย <laughs> อ้วนจริงอ้วนจริงๆอ้วนจริงๆครับใช่ผมอ้วนขึ้นจริงๆ
ทำบุญทำบุญ เออเออ เออแมนแมนแมนบ่ค่ะแมนบ่ เออเอออ้วนขึ้นผู้ขาเป็นคนตรงนะผู้ขาว่าตรงๆนะแบบเว่าคิดจังไดก็เว้าจั่งสั่นเลย
ใช่ แต่บอกตามตรงนะผมชอบอ้วนกว่าชอบผอมนะ
แมนแมน
เพราะบอกว่าถ้าคนอายุขนาด
ซ้ำนี่พอดีซ้ำนี่พอดี
เพราะบอกว่าถ้าเรามีเนื้อมีหนังเนี่ย
อืม
เราจะดูเหมือนคนมีตังค์นะ
แมนแมน แมน
<laughs> ไปไหนเขาก็มีคนชอบนะครับ
จ้าจ้า
ป้าต้อยครับของเรานี่เริ่มออกผลตั้งแต่เมื่อไหร่ครับปีนี้นะครับปีนี้
ปีนี้ออกช่วง หลังสงกรานต์ค่ะหลังสงกรานต์หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์ก็คือประมาณวันที่16 17 18 เพราะว่าผมจำได้ว่าผมมาวันที่1พฤษภาเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยตอนนั้นวายละแต่โชคดีที่แม่ต้อยเนี่ยกันเอาไว้ประมาณต้น2ต้นเอาไว้ถ่ายรูปแกบอกนะ
เออหลัง จ้า จ้าเออ จ้าจ้าจ้า
ผมจำความแม่ต้อยได้ดีนะเอาไว้เป็นฉาก ให้กับคนถ่ายรูปเมื่อวานก็มีคนมาจากต่างประเทศอิสราเอลอะไรบ้างโอ้โห
เออ มาจากอย่างที่มาเก๊า
มาเก๊า
เออมาเก๊าอิสราเอล
อิสราเอลเพราะว่าบางทีผมก็ดูคลิปเก่าๆที่ก่อนที่จะมาเนี่ยดูไปก็ขำไปนะ
จ้า จ้า จ้า
เป็นมีคนดูเยอะมากเลยนะครับไม่รู้ว่าได้ดูเองมั้งหรือเปล่าครับ
จ้า ก็ไม่ค่อยได้ดูค่ะไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์ไม่เป็น
ไม่ค่อยได้ดูใช่ไหม เดี๋ยวจะได้ดูว่าเอ๊ะ
เออ
จะเปรียบเทียบว่าเฮ้ย แม่ต้อยสวยขึ้นกว่าเดิมนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
สาธุ
<laughs> สาธุ
ที่เป็นบุญที่เราทำบุญนะคะที่ทำบุญบุญกุศลเยอะ
ครับ บุญกุศลเยอะนะครับ
พระอาจารย์ก็เข้ามาพระอาจารย์เข้ามาวัดกลางเข้ามา
ครับ
มาที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อาจารย์ที่ตรงนั้นก็มา หาเรา
มาหาเรา
จากบุรีรัมย์จาก ลำปลายมาศก็มา
เอาเป็นว่า มาทั่วทิศนะครับผมมาคราวนั้น
มาทั่วทิศค่ะ
ป้ายังพูดภาษาไทยไม่ค่อยเก่งเลยอะตอนนี้เริ่มชัดจ๋อเลยเมื่อก่อนป้าแม่ต้อยเขาจะพูดภาษาลาวได้ ฉะตอนนี้รู้สึกว่าภาษาไทยจะเริ่มชัดแสดงว่ารับแขกเยอะรับมีคนมา
บางทีก็มีคนว่า บางทีก็มีคนว่า ยาย พูดไทยให้หน่อย
ให้ไทยให้หน่อย
เถ้าแก่ ที่บุรีรัมย์อ่ะ
ครับ
ที่เข้ามาน่ะบอกว่าโอ้แต่ยายบอกไทยบ่แข็ง
เอาว่าไทยว่าแข็งก็คือพูดถ้าพูดภาษาตลกว่าพูดแล้วมันเก็บกกลิ้น
มันเป็นยังไงล่ะมัน
ก็คือพูดง่ายๆคือว่ามันเป็นภาษาของเราภาษาพื้นถิ่นของเรา
จ้าภาษาพื้นบ้านเฮาภาษาพื้นบ้าน
ใช่ใช่แต่ก็พูดภาษาพื้นถิ่นนี่สวยดีนะน่ารักนะครับน่ารัก
แบบว่า
แบบ
พี่น้อง
ขออนุญาตวางก่อนนะครับเริ่มหนักแล้วนะฮะเริ่มหนักแล้วนะฮะหนูน้อยอยากเก็บลูกไหนเก็บเลยลูก
จ้า เริ่มหนักเลย เก็บเลย
ยายไม่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายยายจะชั่งให้เราเหมือนเดิมนะครับหนูเก็บเลยลูกเก็บเลย
เก็บ
เก็บเลย
ยายโอ้มัน
ดูให้ยายบอกนะว่าต้องแบบไหนแบบไหน
เหมือนเมื่อวาน
เหมือนเมื่อวาน
เหมือนนี่มานี่
หนูต้องเก็บเป็นพวงนะ ไป
นี่
พายายเก็บ
นี่ทางนี้
พายายเก็บ
นี่หนูเก็บทางนี้นี่เก็บทางนี้
หนู ถึงไหมถึงไหม
นี่
จับตรงนี้ดึงเลยดึงเลย
ตัวนี้จะโตตัวนี้จะโตเต็มที่
จะโต อุ้ย อุ้ยขาละอ๋อแล้วหย่อนลงหย่อนลง
นี่
นี่ หนูเก็บเองเลยลูก
นี่มันจะเต็มมันจะเต็มนี่ตัวนี้จะเต็มนี่
มันจะเต็ม
นี่จะเต็ม
จับหย่อนตะกร้าลูก
เต็ม
หย่อนเลยหย่อนเลย เก่ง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 
จะเต็มนี่ มา ปีนี้บ่ได้สุกพร้อมกันเด้ค่ะ
อ๋อค่อยๆค่อยๆ
ต้องอันนี้ต้องมันสิบ่มันเอาไปมันสิบ่หวานน่ะค่ะ
อ๋อ
บ่แม่นหยังนี่ตัวนึงนี่ค่ะนี่ตัวนึงนี่
ครับ แต่รับรองว่า ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็หวานนะครับ
ไม่ต้องใส่น้ำตาลค่ะหวานจริงๆค่ะหวานจริงๆมาได้ค่ะอันนี้ลูกอ่ะอันนี้
หวานมาก หนูตัวหนูลองจับเลยเราดึง เดี๋ยวต่อไปหนูก็จะไปปลูกสวนมะไฟที่บ้านเลยนะมาดูเห็นตัวอย่างละ
เดี๋ยวปีหน้ายายว่าจะทำพันธุ์น่ะ
ทำพันธุ์ใช่ไหม
คนเขาโทรมาจากร้อยเอ็ดจาก
โอ้ ใช่มีคนมาถามผมด้วยนะว่าเขาดูคลิปเสร็จปั๊บว่ายังมีพันธุ์ขายอยู่ไหม
จ้า
ผมก็ขอไปถามแม่ต้อยก่อน
จ้าแบบนี้จากร้อยเอ็ดโทรมาเมื่อวานนี่ค่ะ
ค่ะฮะ
จากร้อยเอ็ดแล้วก็จาก อย่างจากสกลนคร
สกลนคร
จ้าโทรมากรุงเทพก็โทรมาค่ะ
ครับ
แต่เฮาบ่มีพันธุ์ให้เพิ่นค่ะ
ตอนนี้ก็จะเริ่มทำพันธุ์แล้วล่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
ตอนนี้ก็จะขายทั้งพันธุ์ขายทั้ง
เดี๋ยวสิเอาส้มโอน้ำค่ะสิขายพันธุ์ส้มโอน้ำ
พันธุ์ส้มโอด้วยเพราะว่าตอนที่ผมมาคราวนั้นส้มโอยังไม่มีเนาะ
จ้า
แต่คราวนี้มี
3 ปีค่ะนะยายไว้บ่ค่ะ
โอ้โหเร็วมากเร็วมาก
อยากซีมเบิ่งอยากซีมเบิ่งก่อนค่ะเดี๋ยวซีมก่อนหวาน ซีมเบิ่งก่อนค่ะ
โอ้โหมาดูครับแต่ละต้นนี่ หนูใส่ไว้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
อันนี้ค่ะ
โอ้โหนี่ฮะ อ่ะหนูจัดการเลยลูกจัดการเลยเอ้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 ยอ่ะช่วยเลยช่วยดึง
เออเอาเลย ให้แม่ทายนี่ได้ตัวนี้เดี๋ยวยายสิบอก
อ่ะฮะ
ยายสิบอก
ว่านี่
นั่น มันหวานมันเต็มแล้ว
อ่ะหย่อนเลยหย่อนเลย
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
เต็มแล้วนี่ก็ได้นี่
อ่ะหนูดึงเลยลูกดึงเลยนะ
เต็มแล้ว
โอ้ ดึงให้หมดต้นของ
ออกหน้านั่นแหละมันสิเป็นแบบ ต้นนึงนี่มันสิบ่นี่
อ๋อจะเป็นพวงอ๋ออย่างนี้
มันถ้าเต็มมันสิเป็น
มันจะเต่งเต่งนะเต่งเต่งตึงตึงตึงอ่ะ
มันสิตึงมันสิตึงมันสิ
อันนี้ดึงได้เลยเนาะนี่
ได้เลยค่ะได้เลย
ถ้าสุกมันก็จะตึงตึง
ตึงแล้วก็ดากแบนๆ
เป็น
แล้วก็เนี่ยบางๆอ้อเปียกบางๆเด้อค่ะเด้อ
เบรกบางๆ
เปียกบางๆสังเกตเบิ่งเด้อนี่ก็ยังบ่ทัน
อันนี้เขาเรียกว่าภูมิปัญญาแม่ต้อยละ
นี่ยังบ่ทันตึงค่ะนี่เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ดู เหมือนจะสุกแต่ก็จะไม่สุก
มัน ส้มเห็นมันเอาให้หน้ากินแล้ว
ครับเปรี้ยวเลย
เลยเห็นบ่
ไป
เอามาให้เพิ่นกินแล้วนี่จังสี่กับบ่ทันสุก นี่ก็มันเป็นจังสี่ ก็ผู้ขาสิก็สิ
โอ้โห อ๋อนี่ยายมันจะมีผมเห็นอันนี้คืออะไรนะน้ำเต้า
เอาน้ำเต้าเอาไปปลูกด้วย
น้ำเต้า มาปลูกด้วยใช่ไหม
เอาไปบ้านด้วยเอาไปบ้านด้วย
โอ้โหลูกเบลเลอร์บลล่าเลยน้ำเต้า
ดก
<laughs> ดกมากดกมาก
ดกจริงๆค่ะ ดกจริงๆ นี่ค่ะนี่จะได้นี่เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อนี่เบิ่งเด้อนี่
โอ้โห อ่ะฮะ โอ้โหสุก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 
นี่ค่ะนี่
อันนี้ก็สุกใช่ไหมอันนี้ดึงได้เลยเนาะ
ได้เลยนี่
ดึงได้เลยดึงได้เลย
นั่นนะคะ
เอออ่ะ
นี่เป็นจังซี่
เป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
ก็แสดงว่า ถ้าใครสนใจอยากมาเก็บเองก็มาที่หาไร่แม่ต้อยได้เลยนะครับ
มาได้เลยค่ะ
แม่ต้อยก็เปิดสวนตั้งแต่ตี 5ปิด2 ทุ่มเนาะ <laughs> หรือจะให้ดีกว่ามาไม่ทันก็มานอนค้างได้เลย มากางเต็นท์
ค่ะมีหมองข้าง
มีได้ค้างเอ้ยจำได้ว่าจะทำรีสอร์ทเนาะ
นั่นแหละอยากทำอยู่ค่ะ อยากทำอยู่
โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย ไม่ฉุกมันไม่ฉุกมันไม่ฉุกอะลูก
มันไม่สุกลูกมันไม่สุก
แต่หนูได้ดูเฉยๆ มาหนูมานะมาถ่ายดูป้ามานี่ นั่งดูนั่งดูมานั่งดูนั่งนี่นั่งนี่ นั่งดูนี่
อันแฟนอยู่บ้านใดล่ะค่ะ
คนบุรีรัมย์นะครับ
อ๋อบุรีรัมย์เฮานี่ละ
ครับพูดภาษาเขมรได้ชัดเจนนิ่งเนียงสรันบองเต้ เวลาด่ากันนี่ไม่โกรธหรอกครับเพราะฟังกันไม่รู้เรื่องครับ ฟังกันไม่รู้เรื่องนะครับ
โอ้ยบอกว่าอยากหัว
<laughs>
ดีแล้วดีแล้วมันบ่รู้กันน่ะมันดีแล้วบ่ต้องไปรู้กันดอก
เออ เออ ถ้าเรามองกลับไปยังสวนมะไฟครับ
คุณค่ะ
ตอนนี้เราจะเรียกว่าไม่ใช่สวนมะไฟครับเขาเรียกว่าดงมะไฟครับ <laughs> ดงมะไฟ
คุณค่ะ คุณค่ะ
เหมือนไฟกำลังลุกเลยครับ มันแดง
พี่ค่ะ
โอ้โห
พี่ค่ะ
อ่ะป้าต้อย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โห
พี่ค่ะ พี่ค่ะ มาเบิงเด้อค่ะเด้อมาเบิงเด้อมากินเด้อค่ะเด้อกำลังสุกค่ะ
เดี๋ยวให้โอกาสแม่ต้อยขายของครับอ่ะแม่ต้อยขายของเลย
จ้า มาเด้อค่ะเด้อมากินเด้อบักไฟหวานแม่ต้อยหวานอีหลีหวานเจี๊ยบเลยแต่
หวานหวานกระดอกกระเดี้ย
หวานกระดอกกระเดี้ยหวานอีหลี
หวานปลาล่ำปลาเหลือ
หวานปลาล้ำปลาเหลียคืออาจารย์หาหน่อยว่านั่นแหละ
เหลือ เออ
หวานอีหลีของแม่หวานอีหลีว่าสั่นหวานอีหลีเหรอหวานนี่กระเดี้ยกระดอ
อืม อ่า
ละอันนี้ยังล่ะ
เฮ้ยแล้วถ้าภาษากัมพูชาเรียกอะไรถ้ากระดอกกระเดี้ย ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม เอาละปะปะ
อีหลีเหรอหวานนี่กระเดี้ยกระดอ ละอันนี้ยังล่ะ
เฮ้ยแล้วถ้าภาษากัมพูชาเรียกอะไรถ้ากระดอกกระเดี้ย ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม เอาละปะ นี่เราเห็นขนุนนะครับ
ขนุนค่ะพี่
โอ้โห
นี่
โอ้โห
พี่
มะม่วง อะละอะละเลยนะครับ
มะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะน้ำดอกไม้สีทอง
มะม่วงน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้สีทองค่ะ
สีทอง
พี่มาทายทั้งพี่นะค่ะสิเห็นคักเลย
อ๋อดงมะไฟนะครับ
สิเลี้ยวไปทั้งพี่สิเห็นบักม่วง
อ่า
เห็นมะม่วงค่ะ
ตอนนี้จะเห็นมะม่วงนะครับ
มะม่วงสีทองค่ะ
อือหือ
เดี๋ยวสิเก็บให้
เอาสักสองลูกก็พอแล้วแม่เอ๋ย
อ๋อเดี๋ยวสิเก็บให้อยู่เดี๋ยวให้นี่ก่อน
อ่ะไปตอนนี้ไปสวนนะครับขนุนโอ้โห
หนุ นเยอะ
ขนุนเยอะ
ระวังไว้นี่เกาะเด้อ
อันนี้หวายเนาะ
หวายระวังหวาย
หวายส้มโอเนาะแม่ต้อยเนาะ
ส้มโอไม่ใช่นี่ค่ะ
อันนี้รสชาติก็จะหวานเยิ้มเชี่ยมเหมือนกันนะครับ
นี่รสชาติหวานค่ะ
รสชาติเราจะเห็นลูกอันนี้เป็น
พันธุ์ขาวแตงกวาค่ะ
พันธุ์ขาวแตงกวาซึ่งตัวนี้มันเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วที่สวนแม่ต้อยนะครับ ต่อไปเราจะได้กินครบทุกอย่างเลยครับมาที่นี่ตอนนี้ที่เราเห็นแล้วครับหนึ่ง มะไฟ
แล้วก็
ส้มโอ
ส้มโอมะม่วง
ขนุนข้าวมะม่วง
จ้า
ที่สามารถเก็บกินได้แล้วนะครับ
จ้าจ้าแล้วก็
ทุเรียนก็จะเริ่มแล้วมั้ง
ขบ
ตะขบ
ตะขบใหญ่ค่ะ
ตะขบใหญ่ตะขบป่าไหมครับ
ตะขบใหญ่ตะขบบ้านแต่ไม่มีหนามไม่มีหนามค่ะ
ตะขบบ้าน ไม่มีหนาม
จ้า
รสชาติเขาบอก
ถ้าจะอร่อยค่ะอร่อยหวานฉ่ำถ้าสุกดำดำสุกเทะสุกงอมอ่ะ
สุกงอม
สุกงอมจะอร่อยมันจะดำมันจะดำแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรให้หน่อยเด้อเดี๋ยวถ้าสุกจะเอิ้นมานี่ให้เจ้ามา แต่ถ้าหน้าบ่อยู่เจ้ามาก็ได้
ใช่ใช่ใช่ เพราะที่ผมพามาดูเนี่ยเขาอยากจะทำสวนเหมือนเรานี่แหละก็เลยสร้างแรงบันดาลใจ
ทักเลยทักเลย
เพราะว่า
เดี๋ยวยายจะมาศึกษากับยายก็ได้เด้อ
มีที่มีน้ำ
มี
ขนุนน้ำผึ้ง
เอออร่อยคนไหนมาจอง
ไม่ คือเขาไม่เรียกว่าดกนะแต่เขาว่ามันแย่งกันอยู่เลยนะครับ
แย่งกันอยู่อยากคนไหนมาเขาก็มาถ่ายรูปนะลูกก็ไม่เลยไม่ยาวออก
มาถ่ายรูป เพราะว่า
เออมัน
มัน ไม่ใช่ดกครับมันแย่งกันอยู่คือมันอัดกันแน่นเลยนะครับ ดกมากๆดกมากๆโอ้โห
อ้าวอ้าว
หนูหยิบหนูจับเลยลูกจับเลยหนูจับเลยลูกจับเลย
ไหนจับ เออจับ
หนูได้จับแล้ว
เนี่ยเออ
ไป
ขนุน
ขนุน
จ้าขนุน
ขนุนขนุน
จ้า อันนี้มันแย่งกันกิน
มันแย่งกันอยู่แต่นั่นคือ เป็นความมหัศจรรย์ แต่จะได้กินได้ใช้ได้อยู่ก็คือกลุ่มนี้แหละ
บ่เริ่ม เก็บลูกไปแล้วเก็บไปแล้วบ่ต้องไปซื้อเลยเฮาเอาของเฮากินเฮาเพียลูกเพียหลานได้บ่ต้องไปซื้อเลยค่ะ
เก็ บ อ๋อ เอาอ่ะ อันนี้คือเก็บกินได้แล้วนะครับเป็นพุ่ม
เออ จะเก็บกินแล้วค่ะหลายปีแล้ว
ใบมันจะเหมือนใบพลู
จ้า
ที่ใช้เคี้ยวหมากเลยนะครับ
จ้า
อ่ะ แม่ต้อยพาลุยสวนเลยนะครับ ลุยครับ
เห็นบ่
โอ้โหอันนี้ก็ตะขบ
สามต้น
สามต้นเรียงราย
เต็มเลยเต็มเลย
อันนี้แก้วมังกร
มังกรด้วยค่ะ
ถ้าเราไม่คุมมันเขาบอกว่ามันจะขึ้นไปเรื่อยๆบนฟ้าเลยนะครับ
ค่ะอันนี้ มะไฟหวานโอ้มะเฟียงหวาน
มะเฟืองหวานนะครับกำลังเป็นดอกนะครับ
อันนี้ก็
แม่ต้อยครับปกติมะเฟืองมันจะออกช่วงไหนฮะเดือนไหนครับที่เป็นรูป
โอ้ยเยอะอีหลีเยอะอีหลีกินบ่ทัน
เยอะมากแต่ทั้งปีหรือเปล่าครับนี่
เดี๋ยวก็ออกอีกแล้ว
เดี๋ยวก็ออก
โอ้เนี่ยถ้าแม่นใกล้กันเนาะถ้าทำไม่ใกล้กันเนาะนี่เนาะโอ้ยมีแตัวหน่วยใหญ่ๆโอ้บ่เดินมาล่าเลยลนลง
อันนี้เดือนพฤษภาคมนะครับ เบลอบล่าเลยเนาะเบลอบล่าเลย
พัน
ที่เพาะไว้เดี๋ยวถามก่อนครับตอนนี้ถ้าคนมาขอซื้อได้หรือยังครับ
ยังค่ะ
แต่ตอนนี้คือ
จะทาบกิ่งก่อนจะทาบกิ่งก่อน
จะทาบกินก่อน เพราะนั้นก็คือถ้าใครสนใจที่อยากได้พันธุ์มะไฟเนี่ยก็ทับทามมาได้ก่อนเลย
ทาบก่อนค่ะทาบกิ่งก่อน
ทับทามไว้แล้วผมก็
บางทีก็จะ อย่างเขาตอนจะตอนด้วยจะตอนด้วยจะตอนด้วย
ตอนมาไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่อยากพลาด ก็
เพาะเม็ดเดี๋ยวก็ จะทาบกิ่ง
เอาจากกิ่งมันมาไอ้นั่นกับ
จ้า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  ถ้าไปอย่างนี้บางทีมันไม่เป็นง่ายนะ
เดี๋ยว มันแต่ง่ายนะครับเพราะ
มันเป็นไม่เป็นง่าย
ป้าต้อยถ้าใครสนใจอยากจะได้ฟันไอ้พันธุ์มะไฟเนี่ยป้าต้อยบอกเบอร์ไว้เลยครับ
จ้ะ ฟัน
เบอร์ป้าต้อยจำได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวจะขึ้นมาที่หลังนะครับเดี๋ยวจะถามว่าที่หลังจะขึ้นมาตรงนี้แหละอ่ะ เราจะมีตอนนี้ป้าต้อยยังบอกไม่ได้นะครับแต่ผมแอบรู้ว่าเบอร์อะไรนะครับขึ้นตรงนี้แล้วนะครับ
เบอร์เขามีอยู่ในไลน์เขาน่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณแม่ต้อยมากๆเลยเป็นครั้งที่สองเป็นครั้งที่สองแล้วที่เรามานะครับ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณที่มาเยี่ยมแม่อีกเด้อ เออ
โอ้โห บอกได้เลยว่ามันมีการพัฒนาก้าวหน้าขึ้นเยอะเลยเมื่อก่อนจะรกเนาะตอนนี้แม่ต้อยเขาจะมีการจัดระเบียบสวนด้วยนะครับเป็นหมวดเป็นหมู่ทำให้เราเดินเที่ยวอย่างง่าย
จ้า จ้า จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
ๆเลยนะครับ ซึ่งผมว่าครั้งต่อไปเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆผมบอกเลยว่า
จ้าอยากเฮ็ดจังซั่นล่ะค่ะ อยากเฮ็ดแบบ
ผมอยากจะบอกว่ามันเป็นความภาคภูมิใจของชาวบุรีรัมย์นะครับต้องขอบคุณแม่ต้อยนะที่สร้างชื่อเสียงว่าที่บุรีรัมย์เนี่ยก็
จ้านั่นแหละจ้า สาธุขนคิงลูกแล้วค่ะ
มีสวนมะไฟตอนนี้มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ
จ้า สาธุสาธุฟ้าดินสาธุ
<laughs> รูปฟ้าดินนะครับ
สาธุฟ้าดินสาธุแบบ
และตอนนี้ที่ผมประทับใจคือแม่ต้อยครับเขาจะไม่ห่วงวิชาเลยถ้าใครอยากจะได้พันธุ์อะไรอยากมาศึกษาเรียนรู้มาศึกษาได้เลย ก็สามารถที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ที่อยากจะทำการเกษตรกรรม
จ้า จ้า
เขาบอกว่าทุกวันนี้อาชีพ
จ้า
ชีวิตที่น่าอิจฉาที่สุดคือชาวไร่ชาวสวน
ชาวสวนอยู่พอเพียงค่ะอยู่พอเพียง
อยู่พอเพียงนะครับ โดยเฉพาะในช่วงของโควิดเนี่ยโควิดจะเป็นยังไงเราไม่สนเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ย
ไม่สน
เราไปซื้ออาหารไม่ได้ในสวนเราก็มีอาหารเยอะแยะไปหมดเลย
จ้า มีผักหมผักอะไร
มีผักโขม
มีผักอะไรแล้วก็ แบ่งกันกิน
แบ่งกันกินแบ่งกันใช้นี่แหละครับคือข้อดีของการเกษตรนะครับเพราะว่าถ้าในช่วงของโควิดหรือช่วงสงครามเนี่ย
จ้ามี จ้า
ถ้าเรามีเงินเป็นแบงค์เนี่ยไม่มีใครสามารถกินกระดาษได้
กินไม่ได้
แต่ถ้าเรามีแบบนี้เรากินได้เลย
เราแจกกันกินได้
แกงกันได้
ถ้าใครติดขัดอะไรแบบว่าไม่มีความสุขก็เข้ามานี่ได้
ก็เอามานี่ได้เลยนะครับ
ย่าแม่ต้อยจะต้อนรับทุกคน
ครับ
ให้กินอิ่มมีอะไรก็กินด้วยกัน
กินอิ่ม กินด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีโควิดเนี่ยเขาก็บอกเราบางเรื่องเหมือนกันนะ
จ้า
ว่า มุ่งแต่เศรษฐกิจมุ่งแต่เงินเนี่ยสุดท้ายมันจะไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ ต้องดูแลซึ่งกันและกัน
ใช่ต้องแบ่งปันเอื้อเลยซึ่งกันและกัน
ต้องดูแลซึ่งกันและกัน
และ
พี่น้องเราต้องดูกันรักกัน
ครับ ครับ
แล้ว เราจะไปด้วยกันได้
อืม
ถ้าไปคนเดียวเราก็ไปไม่ได้
ใช่
เราต้องพึ่งพาอาศัยกันทุกคน
ถึงจะไปด้วยกันได้นะครับ
ถึงจะไปด้วยกันได้
เพราะฉะนั้นนี่คือผมก็มองเลยว่าแม่ต้อยเป็นต้นแบบที่ดีมากๆเลยในยุคเศรษฐกิจแบบนี้ถ้าเรามีสวนมีไร่แล้วก็มีการดูแลจัดการที่ดีมีการแบ่งปันเนี่ย
จ้า จ้า จ้า
ก็จะได้ทั้ง ความสุข
จ้า
ได้ทั้งเพื่อนที่สำคัญเม็ดเงินก็ได้ด้วยเพราะเม็ดเงินที่เกิดจากเม็ดมะไฟ
จ้า ได้เท่าไหร่ก็ช่าง
<laughs> ใช่
เงินน่ะเราไม่คิดอยากได้อย่างเดียวเราก็ต้องแบ่งปันให้กินอิ่ม
กิน
ใครมาก็แม้ได้ไปสวนแม่ต้อยอิ่มทุกคน
อิ่มทุกคนอิ่มอกอิ่มใจนะครับ
คนไหน อิ่มอกอิ่มใจคนไหนคนไหนก็พูดว่า
อืม
เข้ามาสวนแม่ต้อยใจดี
อืม
ต้อนรับดีแค่นั้นแม่ก็พอใจแล้ว
ครับอ่ะกราบขอบพระคุณแม่ต้อยมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
แม่ จ้าขอบคุณ
ถ้ามีโอกาสก็มาเยี่ยมแม่ต้อยได้ทุกวันนะครับ
จ้ามาเลยค่ะมาเลยค่ะ ขอบคุณที่
ขอบคุณนะครับ
ทุกที่เป็นแฟนแม่ต้อยมะไฟหวาน
<laughs> ตอนนี้แม่ต้อยมีแฟนคลับทั้งประเทศแล้วนะ
แม่ต้อยส่งไปที่ต่างประเทศด้วยส่งไป
อ่า
ประเทศเราทุกที่เลยค่ะ ที่อุดรขอนแก่นที่กรุงเทพค่ะ
ครับผม
ที่กรุงเทพคิดถึงทุกคน
คิดถึงทุกคนอ่ะป้าต้อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ก็
ดูจากภาพด้วยกันเนาะ <laughs>
<laughs>